นี่ สูตรนี้เราไม่ได้ใส่มะนาวนะเพื่อนๆนะบางคนก็จะใส่มะนาวด้วยนะครับแต่ว่า นี่เรามาดูกัน อ๋อได้มานิดหน่อยนะครับผมนี่นะครับก้อยไข่มดแดง ชิมนะครับ เห็นไหมเอ่ยชัดไหมนี่นี่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามประสา Channel Lifestyle นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอากาศดีๆนะครับผมแดดบ้างครึ้มบ้างนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปตามล่าหาอาหารชั้นสูงกันนะครับที่สามารถหาทานได้ปีละหนึ่งครั้งตามฤดูกาลเท่านั้นนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมนี่ก็คือ พาหนะคู่ใจของผมนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะไปตามล่าหาอาหารวันนี้นะครับผม อ่าเพื่อนๆข้างหลังอยู่ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับผมบางคนก็อาจจะรู้แล้วแหละว่าคืออะไรเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับมาครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ออกมาอยู่บริเวณด้านนอกแล้วนะครับผมนี่เราก็เห็นหมายแรกนะครับผมที่จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับก็คือ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือเป็นรังของไข่มดแดงนะครับผม ไข่มดแดงจะมีให้เรารับประทานปีละ หนึ่งครั้งนะครับตามฤดูกาลของเขาก็คือช่วงหน้าแล้งนี้นะครับผม
อุปกรณ์ที่เราใช้แหย่ไข่มดแดงในวันนี้ผมจะใช้เป็นตะกร้านะครับแล้วก็ด้านในก็จะเป็นถุงพลาสติกนะครับเพื่อเวลาเราแหย่ไข่มดแดงและไข่มดแดงร่วงลงไปก็จะอยู่ในถุงพลาสติกนั้นนะครับ หลังจากที่เราทำการแหย่ไข่มดแดงเสร็จแล้วทุกครั้งนะครับเราก็จะนำไข่มดแดงที่ได้มาเทใส่ ถาดแบบนี้นะครับผมบางคนก็จะใช้เป็นกระด้งนะครับผมแล้วก็โรยด้วยแป้งมันนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวมดแดงนะครับผมเกาะเอาไข่ของเขาออกไปแล้วก็ไม่ให้กัดเราด้วยนะและในระหว่างนี้นะครับเราก็จะมีการเก็บพวกเศษใบไม้นะครับเศษกิ่งไม้ที่ร่วงลงมาด้วยออกนะครับผมแล้วก็พยายาม จัดการเอาตัวแม่มดแดงออกไปจากไข่เขาด้วยนะครับผม
นี่นะครับ พอเราได้มาแบบนี้ เราก็จะมาโรยแป้งมันนะครับผมโรยแป้งมันเพื่อไม่ให้ตัวมดของตัวแม่ของมดเนี่ยครับผมเขา ดึงไข่เขาออกไปนะครับแล้วก็ ไม่ให้เขากัดเราด้วยนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็คือไข่มดแดงที่เราได้นะครับผมนี่เห็นชัดไหมเอ่ย นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเทใส่กระติก ลวง นี่นะครับผม แล้วก็ปิดฝาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เจออีกรังนึงแล้วนะครับผม รังนี้ อ่า อยู่บริเวณ บริเวณนี้นะครับนี่สองรัง อันนี้เป็นรังเล็กแล้วนะครับรังใหญ่คนจะเอาไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่ารังเล็กก็มีเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาทำการแย่ไข่มดแดงกันเลยครับผม จะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วแล้วล่ะครับวันนี้ อ่ะ หลังนี้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูรังข้างบนก่อน อ่ะข้างบนนี้ไม่มีนะครับมีคนเอาไปแล้ว เราก็ต้องมาแย่รังนี้ รังด้านในนี้นะครับผม มีไหม อืม มีแต่ไข่เล็กนะครับ อันนี้ล่ะ อืม มีไหมเอ่ย อ่ามีอยู่นะครับผม
ในการหาไข่มดแดงหรือในการแหย่ไข่มดแดงในแต่ละครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไหนเราจะต้องเดินตากแดดนะครับไหนเราจะต้องมองหา รังมดแดงแล้วก็ไหนเราจะต้องโดนตัวแม่มดแดงนี้กัดนะครับผมยังไงถึงเราจะป้องกันยังไงเราก็ต้องโดนแม่มดแดงกัดเป็นเรื่องปกตินะครับเพียงแต่ว่าจะถูกกัดมากหรือกัดน้อยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งขึ้นอยู่กับที่เราดูแลตัวเองด้วยครับ
เอาล่ะท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับดูสภาพ แบบร้อนมากแล้วก็โดนมดกัดด้วยนะครับผมอันนี้ไข่มดแดงเราที่ได้มาวันนี้ก็จะอยู่ในนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้มากหรือได้น้อยแค่ไหนนะครับผม นี่เรามาดูกัน อ๋อได้มานิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวตัวแม่จะออกมาเยอะเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะเอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับเมนูที่เราจะมาทำกันในวันนี้ก็คือก้อยไข่มดแดงนะครับผม สำหรับไข่มดแดงนี้นะครับผมจะหาทานได้ก็คือในช่วงฤดูกาลนี้นะครับก็คือประมาณมกราคมกุมภามีนาเมษาเท่านั้นนะครับผมถ้าเลยจากนี้ไปนะครับตัวไข่มดแดงนี้ก็จะกลายเป็นตัวโตขึ้นมาเป็นตัวลักษณะแบบนี้หรือเราเรียกว่าแม่เป้งนะครับผมแล้วก็จะกลายเป็นตัวมดอื่นๆด้วยนะครับจะหากินได้อีกครั้งหนึ่งก็คือในรอบปีถัดไปนะครับ เรามาเริ่มปรุงส่วนผสมกันเลยนะครับ พริกที่จะใช้วันนี้นะครับผมก็จะเป็นพริกป่นนิดนึงนะครับ พริกป่นนะครับผม ตามด้วยผงนัวนะครับผมใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ละคนชอบเลยนะครับผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับผม สูตรวันนี้ที่เราจะใส่ก็ครับก็คือมีน้ำปลาร้าด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีหอมแดงซอยนะครับต้นหอมซอยผักชีนะครับผมใบมะกรูดแล้วก็ พริกหั่น แบบนี้นะครับผม คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับนี่นะครับหลังจากคนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเสร็จแล้วนะครับผมลองชิมรสชาติดูก่อนนะครับว่ารสชาติถูกใจตัวเองหรือเปล่านะครับ รสชาตินี้ก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับผมถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องใส่เครื่องปรุงต่อไปใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนนะครับนิดนึงนะ ใส่นี้ลงไปนิดนึงใส่หอมใส่พริกลงไป นี่นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเอกของเรานะครับผมอันนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆเห็น ชัดๆเลยนะครับผมนี่ ไข่มดแดงนะครับผม ไข่มดแดงที่เราไปหามานะครับ นี่นะครับผม คนแบบนี้นะ แล้วก็ นี่ครับ ที่เราไม่ใส่ผักไปเยอะตั้งแต่แรกเรากลัวผักเยอะเกินไปนะครับผม อันนี้ไม่เป็นไร ตอนนี้ ได้ปริมาณที่โอเคแล้วนะครับเราก็ เติมผักส่วนที่เหลือลงไปนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับผม นี่ สูตรนี้เราไม่ได้ใส่มะนาวนะเพื่อนๆนะบางคนก็จะใส่มะนาวด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรขึ้นอยู่แต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับผม อันนี้คือเกือบเสร็จแล้วนะครับผม เนี่ยครับขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับเราก็จะใส่ ข้าวคั่วนะครับผมข้าวคั่วไม่ใส่ไม่ได้นะครับ ในเมนูก้อยนี้ก้อยไข่มดแดงนะครับผมข้าวคั่วคือ หัวใจเอกของเราเลยนะครับผม นี่ ขอชิมดูอีกสักรอบหน่อยนะครับ โอ้หอมข้าวคั่วมากๆเลยเพื่อนๆ อืม รสชาติอร่อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยครับและนี่ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับก้อยไข่มดแดงของเราในวันนี้นะครับผมเมนูวันนี้น่าทานมากๆเลยนะครับผมเหมาะกับคำว่าอาหารชั้นสูงเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับก้อยไข่มดแดงนี้นะครับก็สามารถทานคู่กับผักต่างๆได้หลายชนิดเลยนะครับผมแล้วแต่ใครจะมีผักชนิดไหนมาทานคู่กันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับก้อยไข่มดแดง ชิมนะครับ เห็นไหมเอ่ยชัดไหมนี่นี่นะครับ อืมอร่อย อร่อยมาก อ่าเนี่ยครับเพื่อนๆครับท่านผู้ชมครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับก้อยไข่มดแดงของเราในวันนี้นะครับผม ไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับที่จะหาไข่มดแดงเองนะครับผมแล้วก็มาทำเป็นเมนูแล้วก็ไม่แปลกใช่ไหมครับที่ไข่มดแดงจะมีราคาสูงนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันก็อีกหลายคนก็ยังไม่รู้จักว่าไข่มดแดงทานได้หรือว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดใครที่มีโอกาสลองชิมดูแล้วจะติดใจนะครับผมไม่ได้หากินง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่ราคาที่จะถูกมากด้วยนะครับผมบางฤดูกาลต้นฤดูกาลนี้แพงเลยนะครับ นี่สำหรับวันนี้เราก็สามารถหาเองได้นะครับตามธรรมชาติที่เราอยู่นี้นะครับผมนี่เดี๋ยวไปขออนุญาตขอตัวไปทานแล้วนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมฝากรบกวนกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับผมและหวังว่าจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ